นัท นิสามณียูทูบเบอร์ชื่อดัง เดินทางลงใต้เพื่อทำสิ่งนี้ให้หนูน้อยลั่น ขอสนับสนุนความฝันให้เด็กเปิดมุมมองการเลี้ยงลูก เธอเป็นตัวแม่ในวงการบันเทิงที่ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ ธุรกิจและกิจการต่างๆ มีแต่จะรุ่งสำหรับนัท นิสามณีหรือนัทสะบัดแปรงยูทูบเบอร์อินฟลูนางแบบ LGBTQ ชื่อดัง เธอฉายแววเข้าสู่วงการตั้งแต่เด็ก และพยายามใช้ความเก่งของเธอหารายได้ให้ครอบครัวมาโดยตลอด จนตอนนี้มีเงินเก็บในบัญชีหลายสิบล้านบาท คอนเทนต์สร้างแรงบันดาลใจ ล่าสุดนัท นิสามณีได้ออกมาเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดีย ปล่อยภาพคอนเทนต์ แต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางที่ตัวเองเก็บสะสมไว้ พร้อมแต่งตัวแปลงโฉมให้หนูน้อยกลายเป็นนางฟ้า เห็นน้องหญิงลีแล้วเหมือนเห็นตัวเองตอนเด็กๆเขาไม่มีความเรื่องเพศ ชายหญิงตูด กระเทยใดๆเขารู้แค่ชอบแบบนี้มีความสุขแบบนี้ มีแต่ผู้ใหญ่นี้แหละที่ไปยัดเยียดว่าเป็นแบบนี้ไม่ดีนะ มันผิดนะวันนี้จะพาไปรู้จักกับน้องหญิงลีเด็กน้อยที่ชอบแต่งตัวและมีความฝันอยากเป็นนักร้อง โดยมีครอบครัวสนับสนุนความฝันน้องแบบไม่ปิดกั้น ล่าสุดน้องและครอบครัวติดต่อนัดมาขอชุดสวยๆ วิกและไม้เพื่อไปร้องเพลงเปิดหมวกที่ตลาดหาทุนการศึกษานัตตะปล่อยคลิป 6 โมงเย็นนี้ นอกจากความน่ารักของน้องที่จะทำให้ทุกคนยิ้มแล้ว จะเปิดมุมมองการเลี้ยงลูกของทุกคนใหม่ด้วย แฟนๆชื่นชมทำดีต่อไป ท่ามกลางความชื่นชมของแฟนๆที่ได้เห็นโมเมนต์สุดน่ารักในครั้งนี้ ของนัท นิสามณีรุมถล่มไลค์ คอมเมนต์รัวๆ ชอบจังน่ารักมากพี่นัท พี่นัทใจบุญมาก หัวใจฟูเลยครับ ปังมากพี่นัท น่ารัก อบอุ่น เย้ ขอบคุณโอกาสค่ะ น้องน่ารักจังค่ะ แบ่งปันเท่ากับความสุขบวกมุมมองบวกทัศนคติ ปลื้มใจมากครับ อยากเจอ ลอยอค่ะ น่ารักสวยเก่ง เห็นแล้วยิ้มตามเลยค่ะ